เหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ผมเหม็น เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปสระผมแล้วแหละ เพราะว่าผมเหม็น ต้องสระผมแล้วไปร้านคุณตุ้ยคุณตุ้ยเขาเปิดร้านสลิปซาลอนใหม่ ไม่ไหวต้องเหม็นแล้ว คุณตุ้ยสวัสดีคะ
สวัสดี่จ้าคุรี <laughs> คุ้นชินคุ้นเคย
คุณชินว่าไม่เจอตุ้ยนานมาก
ใช่
แล้วก็เราจริงๆไม่เคยเห็นร่วมเฟรมกันเลยแต่ว่า เราทำงานด้วยกันมานานมาก
ใช่ครับ
นานมากตั้งแต่แบบ เรียกว่าบุกน้ำลุยไฟ
อยุธยา
ขึ้นเขาลงห้วยในการเป็นอาจารย์มหาลัยแหละนะแล้วก็เป็นพี่น้องมหาวิทยาลัยเดียวกัน
ใช่ ใช่แล้วเป็น 10 ปีอะ
นะคะ ก็ตรากตรำทำงานมาด้วยกันพี่ก็เห็นแบบศักยภาพครูตุ้ยนี่คือแบบนางเลิศที่หนึ่งในปัตตภีมานานมากแล้ว
โอ้
แล้วก็ยังมองเป็นตัวอย่างด้วยนะตุ้ยเป็นตัวอย่างของพี่ในการเป็นคนขยัน
อืม
วันนี้เนี่ยโอกาสดีมากสังเกตว่าพี่แบบผมสวยเป็นพิเศษ
แน่นอน
เพราะว่าจริงๆไอ้สีผมลาเวนเดอร์อันเนี้ย
อ่า
คือพยายามค้นหาว่าจะไปซื้อผลิตภัณฑ์อะไร
อ่า
มาใส่แต่มาใส่อันนี้ลงตัว
จบเลย
จบเลยลาเวนเดอร์นี้ครูตุ้ยทำสอนบุคลิกภาพ
ครับ
เป็นจริงจังมากแต่ว่าพี่เว้นวรรคจากตุ้ย
อืม
ในช่วงเปลี่ยนผ่านมาสู่การเนี่ยทำงานเรื่องเยียวยาฟื้นฟู เรื่องของสุขภาพใจ
อืม
อะไรพวกนี้
ครับ
มีช่วง gap พอสมควรที่พี่ไม่ได้อัปเดตโอ
ไม่ได้รู้ใช่ไหมครับ
้
คือตัวอย่างก็ไปเรียนเรื่องของ positive psychology แล้วก็ mindfulness มา
อืมอืมอืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสำคัญในยุคปัจจุบัน
อืมอืม
ก็เลยเอามาเขาเรียกว่ามา mix
อืม
กับสิ่งที่เราเป็นก็คือบุคลิกภาพ
อืม
จนกลายเป็น personality to wellness
ไปจุดนี้แล้ว
ไปจุดนั้นเลยคือพัฒนาตัวเองจากทั้งภายในสู่ภายนอก
อืมอืมอืม
คือถ้าเรากายดีด้วย
อืม
ใจดีด้วย จิตดีด้วย มันจะยิ่งทำให้เราแบบสมบูรณ์ แล้วก็เดินทางไปในอนาคตได้อย่างแบบมั่นคงและมั่นใจ
เพราะว่าตุ้ยอะพูดเรื่องภายในสู่ภายนอกพูดมาแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แต่อันเนี้ยมันเหมือนมันแบบลงลึกไป
ลงลึกไปลงลึกเลยก็ในเรื่องของจิตใต้สำนึก
อืม
เนี่ยเราจะเข้าใจเวลาแบบเราแบบ อยู่กับตัวเองมากๆเราจะเข้าใจ gut feeling ตัวเองรู้จัก higher self ตัวเอง
อืม
รู้จักว่าอะไรที่เราต้อง aware อะไรที่เราต้องเอาออก
อืม
อะไรที่ต้องเก็บเอาไว้
อืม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 
คือบางครั้งเราเจอเรื่องราวที่มันแบบเครียด
อืม
แข่งขัน
อืมอืม
กดดันเนาะเราก็ไม่มีทางออกเราอาจจะเผลอกลายเป็น burn out
อืม
ซึมเศร้า
เยอะมากนะ
บางทีก็ anxiety วิตกกังวล
อืมอืมอืม
จุดต่างๆเหล่านี้ถ้าเราเรียนเรื่องเนี้ย มันจะช่วยทำให้เราอะ ไม่ไปต่อกับเรื่องนั้น
อืม
คือทำให้เราแบบหยุดตรงเนี้ยเช็คตัวเองก่อนแล้วค่อยไป
อืม
เพื่อที่จะไม่ได้มีเงินทำงานเก่งมีเงินแต่รักษาตัวเอง
อืมอืมอืม อืม
คือเราต้องพยายามที่กลับมาดูแลตัวเองเขาเรียกว่า self care ให้ถูกต้อง
อืม
ครับ
อันเนี้ยเหมือนตุ้ยเริ่มกับตัวเองมานานแล้วด้วยเนาะ
เริ่มกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นของ meditation การนั่งสมาธิ แล้วก็การ grounding
อืม
การทำsound bath เสียงของเราในการใช้คลื่นเสียงบำบัดภายใน
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็กลมกล่อมให้เป็นเรา จากที่แบบคนที่ไม่ได้ทำกับคนที่ทำเนี่ยมันมองไม่เห็น การใช้เสียงเข้าไปในคลื่นตัวเองเนี่ย
อืม
มันเพิ่มพลังข้างใน เพิ่ม energy
อืม
เพิ่ม vibration ของตัวเอง พอเรามีตรงนี้เรามักจะไวกว่าคนอื่น เช่น รู้ว่าตรงนี้ต้องทำอะไร ควรไม่ควรเขาเรียกว่า
อืม
sense ดี
อืม
แต่ถ้าเราเครียดล่ะ เรากังวลล่ะ ความจำหูเรา ตาเราคำพูดเรา มันก็อาจจะปล่อยออกมาแบบไม่ดีก็ได้
เออค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่ control ตัวเองเก่งภายในก็จะ control ภายนอกเก่ง
อืม
อนาคตมันก็ไปตามภายในกับภายนอกด้วยกัน
อ้าว energy ตุ้ยวันนี้ก็คือแบบนิ่ง ขึ้นมากเลยนะ <laughs> เออเออเออเราไม่ได้มาเจอกันแบบนานนานอยู่พอสมควรผ่านไปผ่านมา
คือเราก็แบ่งตัวเองให้เป็นหลากหลายเนาะ
อืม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 
พลังงานเรา 100อ่ะ ในวันหนึ่งอ่ะถ้าเราใช้มากไปอ่ะมันอาจจะทำให้แบตเตอรี่เราสีแดง
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นเติม เรื่องราวที่เราเสพเรื่องราวที่เรา ดูอยู่ตอนเนี้ย มันมีผลต่อพลังของเรา สมมติเราพูดเรื่องดี
อืมอืมอืม
เสียงเราโทนเราก็ไปเรื่องดี
อืมอืม
แต่ถ้าเราแบบว่าคิดร้าย
อืม
เธอมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อันนะ
เนี่ยเห็นไหม body movement มันก็จะไปเลย
เริ่มแล้ว <laughs> เออเออ
ถูกไหมครับ แต่ถ้าวันนี้เราคุยกัน topic ดีๆ
อืม
vibe ตรงนี้ก็จะดี
เออ
ถูกไหมแล้ว vibe ตรงนี้แหละรักษาพวกเรา
มันมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็น
แต่ว่ากว่าจะรู้ตัวมันคือหลุดไปแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าว่าเราไม่ได้ลับคม ผัสสะหรือ sensory เราเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
เออแล้วกรองไม่ได้ด้วยอะ
อืม
แต่ว่าครูตุ้ยก็ยังทำงานเนี่ยอยู่ทุกวันน่ะมันก็เลือกไว้ไม่ได้อะ
อืม ใช่บางทีเราเจอลูกค้าที่แบบ
เออ
เป็น negative มาเครียดมาเนาะเราอะเป็น
อืม ดีลยังไงเออ
คุณครูที่ดีเนาะเราต้องทำตัวเป็นเด็กแบบเด็กเด็กไร้เดียงสาเลยแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช้พลังของความสดชื่นสดใสในตัวเราเนี่ยแหละในการช่วยทำให้เขารู้สึกแบบคลายความกังวลความเครียดความกดดันไป
อืม อืม อืม
เพื่อที่จะให้เขาได้กล้าที่จะมาเล่าอะไรให้เราฟัง แล้วเราก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาไม่ตัดสินกัน
อืม
แต่เราจะทำให้คนเราคนคนหนึ่งเห็นมุมมองที่มันกว้างขึ้น
อืม อืม
เหรียญมีสองด้านเราอาจจะต้องอธิบายเหรียญด้านหนึ่งให้เขาฟัง แต่ไม่ต้องไปบอกว่าสิ่งที่เขาพูดมามันผิดหรือถูกให้เขาได้คิดเอง
อืม เออ
มนุษย์มีสัญชาตญาณเขาเรียกว่าสัตว์ประเสริฐ มันถ้ามันอยู่ในคลื่นที่ดี vibe ที่ดีอารมณ์ที่ดีมันจะตัดสินได้ข้อดี
พี่เพิ่งเห็นตุ้ยไปอินเดียมา
ใช่
เออเป็นยังไง
อินเดียเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อย journey รอบนี้
เจอนี้รอบนี้ก็ไปรับพลังงานมาเหมือนเดิม
อืม
สิ่งต่างๆไปอ่ะคุณตุ้ยไม่ได้เป็นสายมูแต่เป็นสายแบบปฏิบัติ
อืมอืม อืม
เวลาไปก็จะเห็นปรัชญาบางอย่างกลับมา มีคนลำบากกว่าเรา
อืม อืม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 
เนาะ ทุกคนน่ะต่างเดินเข้าวัดด้วยการถอดรองเท้าเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าเช็คเงินในบัญชีและใส่หรือถอดทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
อืม
แล้วไปแล้วทุกคนแบบทุกอย่างมันไปแบบโฟกัสที่จุดเดียวอะ องค์เทพแต่ละองค์เลยมีพลัง
อืม
องค์เทพอาจจะเป็นเรื่องปูนธรรมดาหรือว่าแต่ถ้าคนเราแบบไปมองพร้อมกันน่ะเป็นล้านล้านคนน่ะ คิดว่ายังไง
เออพลังศรัทธาความเชื่อของทุกๆคนไปกองกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ถูกไหม เราก็เลยไปเอาตรงนั้นแหละพลังตรงนั้นมาพัฒนาตัวเรา ให้มันดีขึ้น
อืม เนาะเพราะครูตุ้ยไปสม่ำเสมอแต่ไหนไรมาอยู่แล้ว
ต้องไปทุกปี
เออ
ถ้าไม่ไปเหมือนไม่ได้กลับบ้าน
เออเออ แล้วทุกครั้งที่ตุ้ยแบบไปใส่ชุดอินเดียอะไรเงี้ย อ่ะนั่นคือบ้านเกิดเมืองนอนของนาง <laughs> นางช่างกลมกลืน
กลมกลืน
เออกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อม
ครับ
แล้ววันนี้โปรเจกต์ที่ครูตุ้ยเนี่ยเพิ่งงอกใหม่จากที่แบบไปเรียนรู้เนี่ยการพัฒนาตัวเองจากข้างในสู่ข้างนอกซึ่ง
ครับ
ทำมาเองอะปฏิบัติเป็นวัดปฏิบัติมาเองมายาวนาน
อืม ครับ
ตุ้ยเริ่มมีโปรเจกต์ที่แบบเอ้ย
อืม
งั้น serving ให้กับผู้คนทั่วๆไป
ครับ
เพิ่มมาจากสตูดิโอที่สอนบุคลิกภาพอยู่แล้ว
ใช่ก็คือเอาง่ายๆเลยเรามาทำธุรกิจร้านสระผมเนี่ยเพื่อทำให้มันง่ายขึ้น
อืม
คือถ้าเป็นเรื่องของเรามันอาจจะเป็นเรื่องของ spiritual เรื่องของ soul เรื่องของ feeling emotion เนอะเป็นเรื่อง private แต่ร้านสระผมของเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ละกัน
อา อืม
ที่ทำให้คนอ่ะคลายเครียด
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียน Applied Arts จบโดยตรงเนี่ยมันสามารถทำให้เกิด value บางอย่างเกิดขึ้นกับธุรกิจใหม่ได้
อืม
ก็เลยเปิดเป็นร้านสระผมชื่อว่า Sleepy Hair by V.O.X
อืม
ก็คือมาแล้วก็ต้องหลับ
อา
หลับไหมมันฟินไหม
แต่พี่อะตั้งใจ
เหมือนลอยๆ
ทำ self awareness
อ๋อข้างใน
ข้างใน
อืม
มันก็จะไม่ได้หลับ
อืม
แต่ว่าตามกลิ่น ตาม touching ตามเสียง
เสียง อืม ครับ
เกาะไปใช้ภาษาเกาะกับสิ่งที่
อืม
happening ณขณะนั้น moment to moment อย่างงี้
นั่นแหละ
ซึ่งมันดีมากๆเลยมันคือได้หยุดทุกอย่างเลย เสร็จแล้วก็มาอยู่แค่ตรงเนี้ย รู้สึก perception อันเนี้ยนะซึ่งมันดีดีมากๆแล้ว
โหขอบคุณมากเลยครับ
โอ้
ก็พยายามทำ vibe คลื่นที่ดีถ้าคลื่นดีธุรกิจเรามันก็จะดี
อืม
อันนี้เราทำอ่ะ มันคือธุรกิจ แต่เราใส่ใจแล้วแบบแคร์เรื่องความรู้ที่เราเรียนมาเข้าไปด้วย
อืม
เราเลยทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเรื่องแชมพูเอง เรื่องของครีมบำรุงต่างๆหรือว่าคอร์สที่มันมีเอกลักษณ์
อืม
วิธีการต่างๆเนาะมันก็จะแพรวๆไปแต่ละคอร์สไม่เหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดอะทุกคนที่มาที่เนี่ย
อืม
พักสักงีบกับ Sleepy Hair
อืม
พักจากมือถือเก็บมือถือก่อนแล้วก็มาอยู่กับปัจจุบัน ด้วยสิ่งที่บำรุงคาวจักระก็คือการกดจุดกระตุ้นพลังให้กับตัวเอง Energy ตรงนี้เป็น Energy ที่สูงที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอะสระผมด้วยใช้วารีเนาะใช้น้ำเนาะในการแบบ therapist เนี่ยมันช่วยทำให้เราเย็น พอข้างในเย็นปุ๊บใจมันจะได้สงบและเย็นละถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราสระผมในครั้งเนี้ยมันไม่ได้เพียงแค่เพื่อบำรุงแต่มันทำให้เราอะไปเติมเต็มภายในของเราด้วย
อืม อืมซึ่งรู้สึกเลยวันนี้มามีประสบการณ์ร่วมเนี่ยดีมากๆแล้วก็ตุ้ยประยุกต์ใช้แบบภาษาที่เราฝึกมาเองอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าทำให้ย่อยง่าย
รู้สึกไหมครับ ครับผม ครับ
ก็คือใครไม่ได้เคยฝึกมาเลยก็ไม่เป็นไรเลย
อืม
มาสระผมซื่อๆนี่แหละ
ใช่
แล้วก็ได้รับประสบการณ์นี้ไปอ่ะ
เพราะผมสวยบุคลิกภาพก็ดี
อืม
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
พี่ก็ชอบทั้งกลิ่น
อืม
ที่หอมอ่อนๆแล้วมันค่อยๆคลาย
อืม ครับ
แล้วก็ซาวที่กำลังพอดิบพอดีแล้วก็ทักษะการนวดของน้องๆ
ครับ
อ่ะก็ดีมากแล้วก็แบบมารยาทอะไรต่างๆนะคำ
ครับ อืม
แบบคอยถามขออนุญาตนั่นนี่
ครับ
อ่ะดีมากดีมาก
เฮ้ยขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ decoration ที่เป็นธีม space นะ
อาถูกต้องครับ
อ่ะ มันแอบ แหวกจากวงการสปา
อา
wellness
<chuckles>
ยังไงคุณมา space ได้ยังไง
คือ อ๋อไปทางนี้เนาะ
ไปทาง space
คือเอาง่ายๆเลยเราอยากทำเป็นยานอวกาศ คือแบบทุกคนเข้ายานกับเราเนาะ
อืม
ยานในที่เนี้ยหมายถึงว่าเวลาหลับอะเวลาที่เราแบบนิ่งมากๆอะ พลัง flow ของเราอะมันจะขึ้นไปถึงข้างบนได้เหมือนเราลอยอยู่บนในอวกาศ
อืม
เมื่อไหร่เราแบบพลังมันเบาสบายเหมือนอยู่ในบนอวกาศพอเราตื่นมาเราจะมีแรงในการขับเคลื่อนชีวิต
อืม
พลังเราจะเกิดขึ้นมันก็คือ session หนึ่งในการทำสมาธินั่นเอง
อืม มันเหมือนได้ชิมลองเนวาน่านะ
ใช่
ไปลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่เอ้ย
ใช่ เนี่ยก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งมันมีทำอะไรได้เยอะเลย
ถ้าคนจะมองผิวๆมันก็น่ารัก
ครับ
มันก็น่ารักปุ๊กปิ๊กธีมอวกาศเป็นแบบร่วมสมัยรุ่นใหม่
อืม อืม
แต่มองให้ลึกก็คือเราคือส่วนหนึ่งที่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
ใช่
อยู่ในจักรวาลนี้
เห็นไหมว่าหมอนเป็นจรวด
อืม
เพื่อให้เราอะ
อีฉันคือเกาะไปเลยจ้า
เกาะจรวดหลับไปเลย
เออ
ทุกอย่างเราก็เลือกให้มันดูแบบมีคำว่าแบบศิลปะเข้าไปด้วยครับผม
สมกับศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญานี้ทุกประการ
<laughs>
ให้ครูตุ้ยฝากหน่อยว่าถ้าเพื่อนๆเอาอยากจะมาลองมีประสบการณ์บ้างแล้วต้องเดินทางไปยังไงตรงไหน
ได้ครับ ถ้าสำหรับผู้ที่สนใจอยากสระผมนะครับ ผ่อนคลายมาที่รัชดาซอย7ครับ เลยฟิตเนสเซเว่นมานิดนึงจอดรถหน้าฟิตเนสเซเว่นได้เลยนะครับ จะมีป้ายของร้านเราอยู่ สามารถจอดได้ตลอดเวลาครับ แล้วก็มาได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษลด 10% ใน Grand Opening ในครั้งนี้นะครับ ยินดีต้อนรับครับ
นี่ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฟื่องฟูยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สา ธุ
สาธุ